สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เหมียวๆ Channel นะคะ มาแล้วค่ะกิจกรรมใหม่นะคะ ก็คือเพียงแค่ชวนเพื่อนมาสมัครครบ 5 คนนะคะ รับไปเลยค่ะเครดิตฟรี 100 บาทนะคะ คือปกติเนี่ยถ้าแนะนำเพื่อนเข้ามาเล่นเนี่ย ถ้าเพื่อนฝากเข้ามา 100 บาทเนี่ยจะได้ 10%จากยอดฝากแรกก็คือ 10 บาทใช่ไหมคะ ฝากมา 200 ก็ได้ 20 อันนี้คือได้ตายตัวอยู่แล้ว แต่วันนี้เหมียวกิจกรรมของเหมียวก็คือ หาเพื่อนมาให้ได้ 5 คนมาสมัครกับทางเว็บ LSMBET369 นะคะ ก็จะแจกไปเลยค่ะ แจกเพิ่มนะคะ 100 บาทได้ทั้ง 10% แล้วก็ได้เพิ่มอีก 100 บาทนะคะ เงื่อนไขนะคะก็คือยอดฝากแรกเนี่ยขั้นต่ำ100 บาทเนาะ แล้วก็สามารถ ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 24 มกราคมนี้นะคะ ก็สามารถส่งหลักฐานการสมัครของเพื่อนให้เหมียวได้ทาง inbox นะคะ แล้วก็สามารถรับเครดิตฟรีในวันที่ 25 และ 26 มกรานะคะ ก็คือหมดเขตวันที่ 26 นั่นเอง ก็พาเพื่อนมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ได้ทั้ง 10% แล้วก็ได้เครดิตฟรีเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงติดตามกิจกรรมใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ